สิ้นยังเป็นพ่วงอยู่กับนี้ กำปุ้งเบิ้งเบิ่งบ่อได้ขึ้นเข้าไปที่นอนไปพอเถอะไปบางบ้านแป้นพระเจ้าโอ้ยสถานก็เถอะดอกไม้แห้งเหี่ยวใหญ่กับปุ้งหวันขอพระเจ้าก็หันแก่นตา เปิงแล้วกับวันที่หนึ่งวันที่สิบหกมันสวดไปสวดมาได้ก็เปิดเนี่ย มันใส่เขาดูแลปัดกวาดให้มันดีงามนี่คือห้องนอน อ่าห้องครัวของสะอาดสะอาดดูแลมอไหตะไหลปากบางคนปากยังขำห้องเก่งอยู่แบบนี้นะห้องน้ำสะอาดสะอาดสามห้อง เรือน น้ำซีก็คือน้ำกินเอาไว้กินในวันเนี้ยนะน้ำใจใจอาบใจพดน้ำพดพักพดอย่างไปดึงแห้งแล้งช่วงนี้น้ำพะเยาแห้งแล้งเด้อสถานผู้ว่าวันนั้น อ่าส่วนมนต์คณะสงฆ์ผู้ว่าก็บอกเน้นมาว่าคือหมู่เฮาช่วยกันประหยัดน้ำนะนี่คือน้ำใจ อ่าแล้วก็ น้ำกินน้ำใจน้ำอาบแล้วก็น้ำใจ น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ เพราะฉะนั้นน้ำใจในสำคัญของเราสักทางเนาะอยู่ที่ไหนบางทีเงินแห้งน้ำใจเวลาเขาจะไปตานสังฆทานทำบุญอย่างก็ดีพระเจ้าพระอาญาน้ำเด้อเนี่ย น้ำเนี่ยแสดงความสัญลักษณ์ของความเป็นน้ำใจ เขายาไปแล้วน้ำเนี่ยมันไหลตกลงไปในดินเขาก็สามารถจะเก็บน้ำเข้ามาได้ฉันใดตามที่เขาฮือไปแล้วเนี่ย สามารถที่จะมากินแหนงแข้งใจอะไรอย่างต่อไปนะเพราะฉะนั้นเรือนสามน้ำสี่นี่คือบทบาทของสตรีที่เขาจะมีในสังคมของเขาและพลังที่เขาจะช่วยกันขับเคลื่อน ในหมู่บ้านในสังคมของเขานั่นคือว่าช่วยกันสามัคคีเด้อสถาสามัคคีเขาขอให้สามัคคีบ้านวัดโรงเรียนเปิดมีการมีงานต่อไปโดยเฉพาะแม่หญิงนี่ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญที่สุดในชุมชนของเขา ตู้เจ้าในวันนี้ก็อาศัยไม่ออกสถาเขาช่วยกันแปลงพันเหลี่ยมพันต่อมกล่อมเพียววัดเพียววาบางคนบอกไป เปิดมีกินที่ต้านไหนบอกไปเปิดมีการมีงานไหนบอกไปก็เปิดเมื่อบอกไปแล้วเวลาตกตาตัวมันเนี่ยอย่างประจานนี่สถาเขาขอให้เขาเนี่ยขอให้เราไปช่วยงานสามัคคีในหมู่บ้านเนาะยังเปิดว่ามือมันมีห้านิ้วสถาเขามือมีห้านิ้วมันยังบ่เต้ากันเนาะจิตใจคนเราทั้งในหมู่บ้านมันก็บ่เต้ากันแต่มันก็มีบทบาทหน้าที่สตรีนี่ก็แทนมือข้างหนึ่งเหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่น หัวไม่มือเขาไว้อย่างสถา หัวไม่มือนี่เขาไว้ฮักนาวอก ฮักนาวอกปั้นกับเขามานี่นะฮักเต็กเขากับเขามันต้องแก้มแก้มมาหรอกไปโอนลานี่หัวไม่มือหน้าที่ของไม่มือนี่ นิ้วจี้เอาไว้อย่างนะเอาไว้จี้จี้ห้ามจี้นี่ หัวไม่มือจี้ลูจี้ได้ก็ได้หัวไม่มือนี่ก็จี้ได้เป็นบางโอกาสของด้านหลังเจ้หัวไม่มือจี้ ไปด้านหน้าเจ้หัวไม่มือจี้นี่ก็บอกเบิ้งนะนิ้วจี้ก็ตั้งไว้จี้ นิ้วกลางเอาไว้หยังเอาไว้ล่างแก้วเพราะมันเลิกนะนิ้วนางเอาไว้หยังนิ้วนางก็เอาไว้ใส่แหวนอ๋อนิ้วก้อยเอาไว้หยังเอาไว้ควักขี้มูกควักขี้มูกควักขี้หนังนะทำกินข้าวเลย ควักขี้หูนะนิ้วก้อย ทีนี้ถ้าเรามาแต่งคนเอาถึงวันนี้ นิ้วหัวแม่มือเนี่ยเอาไว้อย่างศรัทธา นิ้วหัวแม่มือนี่ก็แตน คนที่มีกำลังที่สุดในหมู่บ้านของเราคนที่มีพละกำลังพลังของปัจจัยที่มีกำลังปัจจัยเนี่ยแตนหัวแม่มือเพราะมีกำลังเลยเปิ้ลพุทธันบันเติกแบกหามใจหัวแม่มือแตนปัจจัย นิ้วจี้เอาไว้แตนผู้นำคือผู้นำจี้คนเดียวก็ละ ในหมู่บ้านของเราคือมีป่อหลวงคนเดียวก็ละจะไปมีป่อหลวงหลายคน ถ้ามีป่อหลวงหลายคนยุ่งนะเปิ้นประชุมมาอ้าวหูแล้วหูแล้วเปิ้นประชุมเรื่องเงินงดเงินกองทุนสตรีเงินอะไรอย่างเงินเงินล้านอะไรอย่างลูกเป็นป่อหลวงก็เปิ้นนะ นิ้วกลางเอาไว้ให้คนที่เปิ้น เป็น ผู้นำเป็นกิตติมศักดิ์เป็นที่ปรึกษาในหมู่บ้านคนหู้คนล้วงครูบาอาจารย์พอที่จะมาช่วยกันเอาความรู้นั้นมาช่วยพัฒนานี่ นิ้วนางเอาไว้อย่างแตนไผ่นิ้วนางเอาไว้ใส่แหวนเอาไว้ประดับประดาแหวนเราใส่นิ้วนางเปรียบเสมือนสตรีคือแม่หญิง อ่าพอใจคือหัวแม่มือเนาะแม่หญิงก็คือนิ้วนางเปรียบเสมือนแม่บ้านเอาไว้ต้อนรับแขกนะเอาไว้ต้อนรับอย่างค้อนไว้ต้อนรับอย่างนิ้วก้อยก็คือเยาวชนลูกเต้าเด็กหลานถึงวันนี้น้อยโยไม่รู้จี้ก็เพิ่นเนี่ยน้อยโยฝั่งไปพบนี้สินต่อเนี่ยนิ้วก้อยเยาวชนเนี่ยก็ช่วยกันสมัครสมานเอาไว้เพราะฉะนั้นมือห้านิ้วเนี่ยเวลาอย่างเงี้ยอย่างเขากำ กำมีดก็ช่วยกันหมดนะสถานเขากำสองข้างก็ไม่ได้นะต้องช่วยกันกำหนึ่งห้านิ้ว กำตะเกียบกำจ้อนแบกลบแบกอย่างกำอย่างก็ต้องมือห้านิ้วสมรักคำสิงก็ดีเขาทรายกาแล็กซี่ก็ดีมันชนะก็เพราะอย่างอ่ะเพราะมือห้านิ้วมันสามัคคีกัน ไอ้คนที่มันตีมันอ่ะบัวขาวน่ะ ไอ้คนที่มันตีบัวขาวนี่มันกล้ามาอย่างเพราะมือมันสามัคคีอุ้มกันนะมันหมักน้องกำปั้นน่ะมันก็เลยกล้าเพราะนั้นเนี่ยบทบาทห้านิ้วของคนเราเนี่ยคือแม่ยิงเขาอยู่ในบทบาทนิ้วนางของเขาจะเขาช่วยกันไว้สามัคคีกันดูแลกันไปช่วยกันก่อนไปรักกันเมื่อป่วยไข้ให้กันเมื่ออับจน เนี่ยอย่างก็ช่วยเหลือพี่หูหนึ่งนอกหูสองแม่ยิงของเขาก็ช่วยกันไปปัจจัยก็ช่วยกันไปละออนช่วยกันไปผู้เจ้าช่วยกันไปเพราะในสังคมของเขาเนี่ยมันมีก้อนเศร้าอยู่สามก้อนเด้อสถาเขา ก้อนเศร้าสามก้อนนี่คือหนึ่งวัด สองบ้านสามโรงเรียนคนห้องบอกบวร ถ้าก้อนใดก้อนหนึ่งมันมีสองก้อนนี้ก็ยังใจได้โยปิ้งป๋าปิ้งจิ้นได้โยนะตั้งหม้อแกงได้มาได้ละเดี๋ยวกับปังกระเด็นนะนะ แต่ถ้าบ้านวัด พูดถึงบ้านนี่ก็คือถึงแม่หญิงถึงหัวใจคือแม่ออกสถานแม่หญิงสตรีเนี่ยมีบทบาทกับวัดหมด อ่าอย่างบ้านอาตมานี่ก็มีคณะกรรมการเป็นแม่หญิงก็มีแม่หญิงเลยมีส่วนร่วมในการผลักดันเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับจองอ่าเพราะนั่นขอให้สามัคคีกันไว้ สำคัญที่สุดคือเขาอยู่ด้วยกันกู้กันลงส่งกันปอฮักกันแป้งกันสามัคคีกันไว้มีการมีงานงานเป็กตุบวชพระงานสามัคคีในชุมชนถ้าเขาช่วยกันนี้นะเขามีความสุขสถานเขาเขาบ่ต้องไปหวังว่า เขาจะให้การเมืองดีขึ้นเขาจะต้องเพื่อนั่นดีขึ้นดีขึ้นเขาต้องหวังอะหวังขอให้ในหมู่บ้านของเขาเนี่ยดีสามัคคีกันเอาละอ่า ไปบางตีบางตางบัจจะอันคนหนึ่งก็ลู่เป็นผู้นำคนหนึ่งก็ลู่เป็นอันนี้พอสุดท้ายมาความคิดเลยมีเหมือนกันแต่เคยแตกแยกสามัคคีซึ่งกันและกันเปิดว่าบ้านใดเมืองใดมันคัดแยกกัน คัดหัวคัดฝาคัดแตะโดยไม่ยังใจกันได้ไปนานคัดใจมนุษย์ในการอยู่ด้วยกันมาได้สถาถ้ามันคัดกันแล้วนะอยู่กันมาได้นะเพราะนั้นอย่างน้อยพระเจ้าในมาอูในวันนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทตัวแทนของทางคณะสงฆ์ทางศาสนาทางวัด เพราะฉะนั้นวัดเนี่ยก็เลยอยากให้แม่ออกสถานมีส่วนร่วมมาช่วยกันงานวัดงานวาสิ่งไหนบดีกับเขาก็ต้องมาช่วยกันแก้ไขนะก็ต้องไปเล่ากันของบดีแต่ทุกเจ้าเขาอยู่วัดนี่ก็นักใจเหมือนกันนะเพราะว่าทุกเจ้าเนี่ยเป็นสังฆะของหน้ามู ของหน้ามูจะได้สถานทั้งหลายเอาลองขึ้นของหน้ามูเขา เคยหันเต้นหน้าโมกับแม่บ้านเขาในหูอย่างนี้เนี่ยหักษาโกยหักษาจอดนะของหน้าโมเต้นหน้าโมถ้วยหน้าโม อ่าของหน้าโมเนี่ยเขายืมไปบ้านซบบ้านสากเก้าอี้อย่างเนี่ยเวลาเขามาส่งของจะส่งดีๆรถเวลามานี่โห มาเต็มน้ำรถมายืมถ้วยวัดนะเวลามาส่งโลกเอาขี้เรามาส่งเนี่ยมันก็ส่งก็ต่ำต่ำต้มต่ำแตกแล้วรถนี่ของนาโมเพราะนั้นตู้เจ้าก็เลยอยากจะบอกบทบาทให้กับพี่น้องศรัทธาเขาเอาไว้ว่า ตู้เจ้าอยู่วัดก็ถือว่าเป็นกำลังใจของพี่น้องศรัทธาเขาเนี่ย ตู้เจ้าแบบนี้อย่างโลดศรัทธาเขา มีกำลังกาย แม่ออกศรัทธาถึงวันเนี่ยมีสามกำลังเลยที่จะเอาบทเปลี่ยนพลังของเขาเนี่ยสตรีแม่หญิงของเขาก็เป็นพลังพลังหนึ่งเกี่ยวกับวัดของเขาเกี่ยวกับศาสนาวัดคือเป็นตัวแทนของชุมชน หนึ่งแม่ออกศรัทธามีกำลังกายไปช่วยกันยิบกันห้อยกันแปลงกันแต่งกันดา สองแม่ออกมีกำลังทรัพย์ กำลังทรัพย์เนี่ยคือว่าบริจาคกันไปเสียสละกันไปพอ สามแม่ออกศรัทธามีกำลังใจ ฮือทุกเจ้าไป ก็ต้องไปจู้ไปจี้เปิดไปบางตีบางตางไปหาดูเจ้าเดี๋ยวไหนอยู่วัดเดี๋ยวไหนก็บ่ได้ก็เปิดมาเดี๋ยวหันกับหอกไปหันกับหอกไปไปพอบางบ้านบางวา ไปพอบางบ้านดูเจ้าเดี๋ยวโดดเดียวบ้านอาตมาเดี๋ยวดูเจ้าสองตนดูเจ้าเขียวเขียวศรัทธาวันหน้าไผ่มีคนเท่าหัวใจแปลงมาบวชของเด้อ เออแปลงขึ้นมาบวชสักสามเดือนก็ได้ปอบเมื่อไงไปอยู่กับดูเจ้าของเราอีกนะเออถ้าอยู่เหมือนเข้าเหมือนเข้าก็ไปได้ไปส่งเข้ามันนะเจน บางคนไปส่งเข้าคนเฒ่าก็ใจคนไปบวชเออน่ะนะบวชกันไปกันมาอยู่กันไปสามวันเจ็ดวันคนเฒ่าไปยิงกับห่วงไปส่งเขา ส่งมันเข้ามันเข้าคนเฒ่า ปัจจัยที่บวชเป็นตุ๊ลุงนี่ก็โอ้ยอยู่ได้สักคำถึงไอ้ที่ซีไปเนี่ยน้อมหาแม่ละอ่อนในโลก เนี่ยสถานเข้าใจซึ่งกันและกันเอาอย่างพ่อบ้านแม่บ้านมาอยู่ด้วยกันบางคนก็แตกร่างห่างกันไปคนเฒ่าปัจจัยบางคนละกัน ลูกกันละน้อยอยู่ละกันไปโดยเฉพาะวัยรุ่นไปเดียวสถานหันก็ อยู่ด้วยกันมองก้นก็แก่กว่าตันดำได้ละกันแล้วละละอ่อนแต่เด็กเอาไปคือแม่ยายไปพอไปอุ้ยบางคนเนาะเป็นย้ายละหัวยังมาขาวเดี๋ยวงอกยังมาออกเดี๋ยวเป็นย้ายละสี่สิบปลายห้าสิบได้เป็นย้ายเป็นอุ้ยละเนาะแต่ก่อนไปหาแม่อุ้ยครับเนี่ยโอ้ จะก็ นั่งมันกำหัวเขาเกี่ยวมาจ้าจ้าแม่อุ้ยแต่ก่อนได้แม่อุ้ยแม่เดียวเปิดพัฒนาแล้วโลกแม่อุ้ยแม่เดียวเป็นนุ่มเป็นสาวอยู่ตรงนี้นะอันนี้คือว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปยุคตามทันสมัย และก็เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาตามทันสมัยโดยแม่บ้านของเขาก็ต้องมีโทรศัพท์มี ไอโฟน ไอแพด อะไรแบบนั้นโลกนะคนเฒ่าไม่ยิงคนไขใจก็เปิดคนเฒ่าไม่เดียวนะคนเฒ่าไม่ยิงไขใจโทรศัพท์ ลูกหลานซื้อเฮ้อจับมาใส่ฮัลโหล ฮัลโหลแบกบ้านแบกจองที่ไหนก็ได้สูว่าสูยังปากดังๆคิดได้อย่างเอาตั้งปากคือตั้งบนตั้งบนลงตั้งลงเนี่ยไขใจก็เปิดเก่านะสตาเขาอันนี้คือว่าเพื่อกำลังใจ เพื่อกำลังใจผู้นำผู้นำก็คือว่าผู้นำครอบครัวเนาะพ่อบ้านไปเจอสถานเนาะผัวเข้าบ้านมาอิดอ่อนมาปอกมึงกินอะไรยังละกายเอาน้ำเอาตายเฮ้อนะ เพื่อกำลังใจอะอยู่ด้วยกันมีความสุขอาตมาไปหาครอบครัวบางครอบครัวเปิดป้ากันมาเปิดว่าพระเจ้าว่า ครอบครัวใดจะมีความสุขได้เนี่ยผัวกับเมียจะต้องมีศีลเสมอกัน บางคนผัวบางคนมีศีลเลยให้ด้านกินเหล้ากินยาเล่นไพ่บักแก้วไฮโลลึกด้านแต่เมียเขาวัดเขาวามันก็ไปด้วยกันมาได้สถานเขานะเพราะนั้นความสุขมันอยู่ในใจเขาเนี่ยขอมือจูนหากันได้มันว่าจูนเข้าใจซึ่งกันและกันนิ่งมีสติและเข้าใจซึ่งกันและกันได้เขาก็จะมีความสุขเพราะนั้นก็ขอมือ <coughs> วันนี้ได้มีโอกาสได้มาพบปะกับ วันสตรี สากลเนาะเพราะว่า พอดีปีแรกได้ไปโอ้สตรีนี่ประเด็นคงจ้าจะหายปีนี้จักจากว่าวัฒนายกเป็นในมนต์อาตมาได้มาโอ้เกี่ยวกับบทบาทสตรีของในจังหวัดพะเยาของเราอาตมาก็เชื่อว่า เป็นกำลังที่จะผลักดันและขับเคลื่อนถึงวันนี้เขามีหลายอย่างเขามีกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีชุมชนเขาก็มีงบมีประมาณเขามาอย่างกลุ่มแม่บ้านรวมตัวกันเนี่ยเขาต่อเขาแตนสารยูสารจับมาอย่างไปนี่แสดงว่าเขาก็ยังมีบทบาทช่วยกันขับเคลื่อนกันไปเตอะพี่น้องศรัทธาเขาเขาก็ย่อมอยู่ได้มีความสุข ประการสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือเขากลับมาพอตัวของเขาแต่กี้ที่อาตมาอู้ไปนั่นคือว่าบทบาทสตรีที่มีต่อสังคมทีนี้บทบาทสตรีที่มีต่อตัวเก่า ความสุขอย่างเล็กๆน้อยๆศรัทธาเขาขอเพื่อซื้อหาไว้ให้กับตัวเก่าก่อนบางคนขี้จี้ ขี้จี้แม่หญิงแม่ออกแม่บ้านบางคน ผักหวานโป่งไปเดียวหอสาวบาทมันอาจจะซื้อกินแป้งแป้งเนาะมดส้มมาได้มันอาจจะซื้อนะผักละตะว่องมือเนี่ยมันซื้อนะแป้งล่ำไป ป่นรอมันมัดกระดึงกระดังเหม็นกับสีบ้านหน้าบ้านมันซื้อกันกินนะอันเนี้ยพอจี้ล่ำไปมันก็แบบมีความสุขเงินทองเขาได้มาเขาหิหามาที่โลกเขียนตายซะท้าเขาก็กินว่าคนเก็บเงินไว้ให้ลูกไว้ให้หลานนะ ส่งห้องน้ำห้องเฮียนเขากับเป็นไปพ่อเขาไปโรงเรียนพ่อเอาอยู่รุ่นตัวเก่าพ่อแต่บางครั้งบางทีเนี่ยลูกของเขามันไม่ได้ดังใจเนี่ยสถาเขา ยิ่งปัจจุบันนี่สำคัญสื่อเทคโนโลยีที่มันมีบทบาทต่อเยาวชนสังคมยุคใหม่ ไม่เดียวเนี่ยเขามาหันพ่อหันแม่ละเขาไปหันครูบาอาจารย์นั่นก็คืออินเทอร์เน็ตพุ่นเป็นพ่อเป็นแม่เขามีอะไรอย่างเขาก็ search เข้า Google search เข้า Google ไปมีเฟซบุ๊กเล่นไลน์เล่นเฟซหากันนะแต่ว่าถ้ามันไปในทางดีก็ดีไปแต่พี่น้องสถานของเขาก็ต้องเข้าใจโดยเข้าใจกับลูกโดย เขาอยู่ในสังคมยุคนี้ เออเยาวชนอยู่ในสังคมยุคนี้เขาอยู่ในสังคมยุคแต่ก่อน ยุคแต่ก่อนกับยุคเดียวเนี่ยมันคนละยุคกัน วัยรุ่นแต่ก่อนสมัยไม่ออกสถานสมัยแม่บ้านของเขาเป็นสาวแต่เมื่อน่ะเมื่อสามสาวสามสิบปีที่แล้วกับไม่เดียวเนี่ยมันคนแตกต่างกันเลยสถานเขาเพราะนั่นเขาจะฮื้อใจเขาเมื่อเหมือนใจเขาเนี่ยมันยากนะ เมื่อเขาเริ่มต้นไปเดียวเริ่มต้นที่นี้สอนลูกสอนหลานไปตั้งแต่น้อยๆเขาเข้าวัดเข้าวาไปเนี่ยเพื่อหูจักใส่ขันแก้วตั้งสามเด้อไปทำบุญทำทานเด้อวันนี้วันเกิดเด้ออ่ะปาลูกไปปาหลานไปไปทำบุญวันเกิดกับพระเจ้าอ่ะปากันไปเถอะสถานเขาติวสำหรับไปเนี่ยติวปินโตไปเนี่ยอ่ะปาไปทำบุญเจ๊ะเขาจะได้ซึมซาบธรรมะเข้าวัดเข้าวาแล้วเขาจะเย็นใจ อันนี้ไปหันบางคน กินเรียกกันต้มต้มต้มสนันปันปื้นอาตมาถามว่าจัดงานอย่างกันนะวันเกิด วันเกิดไผ่แต่วันเกิดหลานกันวันนี้วันเกิดเขาอ๋อหลานอายุเท่าไหร่สามขวบ หลานอายุสามขวบแม่อุ้ยมันกินเต็มเตะกินวันเกิดหลานโลกแต่วันเกิดตัวเก่าถามหลานไปไหนเนี่ยมัดรับอยู่ในห้องก็ละนี่อันนี้คือว่าเขาสร้างค่านิยมเพื่อละอ่อนน้อยๆเนี่ยมันไปได้หันคุณค่าของทางศาสนาเมื่อเขาไปได้มาสัมผัสคลุกคลีกับวัดกับวาเขาไปได้หันพระสงฆ์องค์พระเจ้า เมื่อเขากินเกิดมาพบกับมีลำวงมีดนตรีมีอะไรอย่างฉลองเมื่อเขาปาร์ตี้เมื่อเขาเขาก็ซึมซับในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาก็เลยเป็นคนจิตใจห้อนสถามันก็ จบมสามมาตามจบเนี่ยอีแม่เขารถเที่ยงกันเด้อ ถ้าอีแม่มาซื้อเฮ้อไอ้จึงมาเขียนหนังสือมีการประท้วงด้วยนะถ้ามาอ่านกอม็อบจวนปีจวนน้องประท้วง ประท้วงแม่ก็มีนี่มันก็นักอกนักใจเหมือนกันสถานเราเพราะฉะนั้นก็ตะกี้อาตมาว่าคือเข้าใจผัว คือเข้าใจโลกเนาะถ้าเขาแบบเข้าใจเขาเนี่ยเขาเป็นตุ๊กอยู่แบบเป็นสุขไปพอบางคนศรัทธามาทำบุญกับอาตมาอูต้วยจมต้วยจมลูกจมหลานจมผัวจมเมียก็จมเป็นพาเขาตอนก็นะพระเจ้าก็กั้นเข้าแบบนี้นะเนี่ยอันนี้คือว่าได้ระบายแล้วก็คือความสุขทางใจของเขาเนาะวันนี้ก็บางคนก็ไฟไหม้เข้าแล้วกันเนาะ แต่พระเจ้ามีปัญหาโอ้ว่าได้ที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะก็เลยฉันมาก่อนละอ่าก็ ขอ อนุโมทนาตัวเนาะวันนี้ดีขอคือบทบาทของสตรีของเขาเนี่ยมีพละกำลังที่ดีที่สุดในสังคมอย่างน้อยๆอาตมาก็ว่าหนึ่งนิ่งมีสติและเข้าใจ ถ้าเขานิ่งได้ก็นิ่งเนาะสำคัญที่สุดคือกำอู้กำจ๋า อู้คือเปิดฮักหยักตักจักหวังอู้คือเปิดจังกำเดียวก็ได้ บทบาทสตรีที่เขาจะอู้จะได้จะคือคนเท่ากว่าใจนั่นนะ อยู่ด้วยกันได้คืออู้กันหลงส่งกันป้อกับใจหน้างอคอฮักใส่กันปากคบเล็กคบขางใส่กันหน้าสวยทุกวันแจ้งกับแจ้งมาไปเตะคือเตะแปะมีจะอันนะเขาก็ต้องพอไว้ว่ากำบางกำที่อู้เจ็บอกเน็บแนมหัวอกหัวใจนั่นน่ะเนี่ยคือคนเขาเนี่ยมันก็มีจิตใจเหมือนกันพี่น้องศรัทธาเขาเนาะอันนี้ก็ขอคือเขาเนี่ยหนึ่งนิ่งสองมีสติคือจะอู้อย่างไปจะทำอย่างไปก็คือกึดหน้ากึดหลังให้ก่อน เพราะว่าบางครั้งบางทีเราทำไปแล้วมันผิดพลาดไปแล้วมันแก้ไขมาได้นะ อันที่สามก็คือว่าเข้าใจเข้าใจในที่นี้คือเข้าใจฝ่ายก่อบ้าน เข้าใจลูกอ่าเขาเข้าใจแล้วเขาก็จะมีความสุขสุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือถ้าใจถือก็ไม่ทุกข์พบสุขใส ถ้าไม่ถือก็ไม่ทุกข์พบสุขใจเราอยากได้ความสุขหรือทุกข์กันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาอาตมาใจเวลาแบบเมินเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มแม่บ้านเขาได้ไปกินข้าวกินน้ำด้วยตอนบ่ายมันก็จะได้ล่ำล้ำต่ำเทศลำวงโยนโยนนะขอแล้วก็ขออนุโมทนาครับ แม่บ้านสตรีที่ได้ เป็นสตรีดีเด่นมีผลงานดีเด่นเป็นผู้นำดีเด่นอะไรอย่างที่ได้รับโล่รางวัลไปก็ขอเพื่อท่านได้รักษาเกียรติประวัติ รางวัลของท่านที่ได้ทำผลงานให้กับสังคมไว้ โดยอานุภาพของ คุณพระรัตนตรัยจงได้มาอภิบาลบันดาลดลให้กับ แม่บ้านสตรีทุกคนเพื่อเสริมสร้างพลังมีบทบาทในสังคมมี สติและก็มีกำลังใจดำเนินชีวิตต่อไปเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมงคลสี่ประการคือว่ามีอายุวันนะสุขะพละ ปฏิภาณสาระสมบัติทุกทิวาราธิการก็ขออนุโมทนาทุกคนทุกท่านเจริญพร
สาธุนะคะค่ะกราบน